โอ้โห เศษส่วนสอบเข้าม.1 มาแล้วค่ะเด็กเด็กคะสำหรับข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆคนไหนรู้คำตอบแล้วพิมพ์คำตอบมาให้ครูจอยชื่นใจหน่อยค่ะกอไก่7ขอไข่8มีวิธีการคิดง่ายๆดังนี้นะคะ ถ้าเราเจอแบบนี้เราจะต้องทำในวงเล็บก่อนเสมอ พอเราได้คำตอบในวงเล็บเราก็มาลบด้วยเศษ5ส่วน6แค่นี้ก็ได้คำตอบแล้วนะคะ เรามาช่วยกันหาคำตอบในวงเล็บค่ะ เด็กๆคะสังเกตดูว่า2จำนวนนี้เป็นจำนวนค่ะ แปลงร่างจำนวนค่ะ ให้เป็นเศษเกินก่อนค่ะ คูณและบวกส่วนคงเดิมนะคะ3คูณ4ได้12 12บวก1ได้13ได้13ส่วน3ค่ะ ต่อไป3คูณ2ได้6 6บวก1ได้7 7ส่วน2ค่ะ ว้าว เราแปลงร่างจำนวนค่ะให้เป็นเศษเกินแล้วนะคะ ต่อไปเรานำ2จำนวนนี้มาบวกกันยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ เราทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยการหาคอรนอของ3กับ2คอรนอของ3กับ2ก็คือ6นั่นเองค่ะทำตัวส่วนให้เท่ากับ6 3คูณอะไรนะแล้วได้เท่ากับ6คูณ2ทั้งตัวเศษและตัวส่วน2คูณอะไรนะแล้วได้เท่ากับ6ก็คือคูณ3นั่นเองค่ะ ว้าวว้าวต่อไปเด็กๆคะสังเกตดูนะคะว่าตัวส่วนนะคะคูณกันได้6แล้ว ต่อไปเรานำเศษคูณเศษได้เลยค่ะ13คูณ2ได้เท่ากับ26 7คูณ3ได้21นะคะ ลบด้วยเศษ5ส่วน6เด็กๆคะนำตัวเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ26บวกด้วย21ได้เท่ากับ47นะคะ ลบด้วยเศษ5ส่วน6ว้าวๆข้อนี้ง่ายมากๆนะคะ ดูนะ ตัวส่วนเป็น6เท่ากันแล้วนำตัวเศษมาลบกันได้เลยค่ะ47ลบ5ได้เท่ากับ42เด็กๆดูนะคะได้42ส่วน6แต่เราสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ค่ะ เราใช้แม่6ตัดทอนได้นะคะ6 1 6 6 7 42ว้าวๆแค่นี้นะคะ เราก็รู้แล้วนะคะว่าคำตอบเท่ากับ7ตรงกับช้อยข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆคะเรียนเรื่องอะไรไม่เข้าใจพิมพ์มาหาครูจอยได้เลยค่ะครูจอยฝากกดไลค์กดใจให้กับครูจอยด้วยนะคะ แล้วมาพบกับครูจอยในคลิปต่อไปค่ะ